อ่ะ ครับผม อันนี้แหละนะ โอเค นี่นะครับผม ฝั่งตรงนั้นเนี่ยนี่ไงห้องนาฏศิลป์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้คุณน้องเขาผ่านไปก่อน นี่ครับผมห้องนาฏศิลป์ ถามว่ายังอยู่อีกไหม ก็ยังอยู่ โอเค นะนี่ก็เป็นห้องดนตรีสากลนะครับผม ห้องนาฏศิลป์นะมันเป็นห้องดนตรีไทยรวมด้วยนะผมเครื่องดนตรีไทยด้วย นานๆเฮ้ยนานๆทีเราก็จะได้มาเที่ยวนะ ผลงานของเด็กๆ <laughs> แต่ผมไม่อยากจะถ่ายเยอะ เกรงใจคุณครูเขา มา เดินสำรวจให้ทั่วเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสำรวจตั้งแต่ตรงนู้นยันไปตรงนั้นนะครับผม
ไปไหนครับไปไหน
ฮะ ไม่ผมเป็นศิษย์เก่าพอดีมาเดินทัวร์หน่อยครับผม ใช่เดินเที่ยวเล่นหน่อยนะพอดีผมเป็นศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าที่ไหน
ศิษย์เก่าที่นี่ครับผม พอดีจะถ่ายลง YouTube หน่อยเนาะใช่นานๆทีเราจะได้มา เอ้ย ใช่ไหมครับคุณพี่เนาะ เอ้ย เอ้ยอ่ะคุณพี่เขาตอบว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะปล่อย นานๆทีก็จะได้มาเที่ยวนะแบบนี้ เราก็ไม่ได้มาบ่อยหรอกผมเองก็เกรงใจเขา นั่นแหละที่ผม ไม่อยากจะพาเขาเนี่ยแต่ผมก็ ให้อยากให้คนอื่นอยากให้ทุกคนได้เห็นนะผมว่าโรงเรียนเก่าผมเป็นยังไง เอ้ย
เหรอเพราะ
มา
บางคนไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าผมถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะออกไปจากเลยนะ เกรงใจเขาไง นะไม่เป็นไร มาเที่ยวหน่อย นานๆที่จะได้มาแบบนี้บ้าง นี่ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับผม ผมเองก็ไม่อยากจะเข้าไปเยอะหรอกนะใช่ เราก็เป็นศิษย์เก่าแล้ว
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
คอนดูนมาม่าบากา
อะไรนะดูมั้งพี่เป็นศาสนาอะไรอิสลาม
ใช่ อิสลามจ้ะ
อิสลามเหรอ
ใช่
พี่กินหมูไหมอ่ะ
เมื่อก่อนก็กินร่วมกับคนไทยได้ แต่ว่าขอให้เราอย่าไปกิน หมูก็พอ
พี่ละหมาดบ้างไหมนี่
ฮะ ละหมาดจ้ะ
ละหมาดกี่วัน เอ้ยละหมาดกี่เวลา
บางทีพี่ก็ขาดบ้าง
อ๋อพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ห้า บางทีก็สามบางทีก็สี่
แล้วเขาต้องละหมาดครบกี่เวลา
พี่เหรอ ห้าเวลา แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ได้
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่เหรอพี่น่ะชื่อคอนโดมามาบากาโอเคเดินกับคุณน้องอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอนุบาลนะครับผมใช่
พี่คนมากา พี่ไปไหนอ่ะ
ไม่ถ่ายลง YouTube จ้า นานๆทีพี่จะได้มาบ้างนะ
แล้วบ้านพี่อยู่ไหนนี่
บ้านพี่อยู่ที่ ซอยสันหลังพัฒนาน่ะ
ซอยไหนนะ
หลังพัฒนา
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่บ้านนายก
ใช่ โอเคเดี๋ยวครับผมโอ้ยฝนตกฝนตกนะ โอ้ย
เปียกนะพี่เปียกนะเราสัมภาษณ์มาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร เอ้ย ไม่อยู่ตรงนี้ก่อนถ่ายคลิปก่อน โอ้ยฝนตกด้วย ก็ อ่ะจะให้ผมข้ามไปไหมอ่ะข้ามไปก็ได้นะผมเดี๋ยวผมถ่ายแล้วก็ได้ โอ้ยถ่ายทั้งนั้นที่ฝนตกเนี่ยนะ เอาผมยอมทำให้ทุกคนได้ดูเลย ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา เมื่อก่อนนะคุณครูเขาบอกว่า ตรงนี้ มีเด็กเกเรน่ะเขาชอบโยนก้อนหินใส่ปลาแต่ผมน่ะไม่ทำแบบนั้น ถามว่าผมน่ะพอมาถึงที่นี่แล้วอะไร ทำมันเพื่ออะไรก็ โยน ก็ซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรจากโรงอาหารจากนั้นก็มาให้ปลานะผมแต่ผมไม่มีจิตใจที่เกเรไปทำแบบโยนก้อนหินใส่ปลาอยู่แล้ว ใช่ คุณครูมาให้นี่แบบ ยังไงอะพอคุณครูมาให้บ้านนี้ปลาก็ตกใจใช่เพราะว่านึกว่าจะเป็นเด็กโยนมาโยนก้อนหินใส่นะ โอเค ผมเองก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นานหรอกนะ ใช่ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นาน เพราะว่าเราน่ะก็จบไปตั้งนานแล้ว การที่เรามาอยู่ที่นี่อีกมันก็ไม่ใช่เรื่อง <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวถ้าผมถ่ายคลิปจบแล้วเดี๋ยวผมจะกลับเลย นะ เกรงใจคุณครูเขา เกรงใจคุณครูเขาด้วยนะ บอกละเดี๋ยวผมจะเล่าเลยก็ได้คุณครูน่ะเคยบอกว่า มีชอบมีเด็กเกเรน่ะน่าจะก่อนสมัยผมมาเรียนที่นี่อีกนะเขาชอบจะมาแบบยังไงอะโยนก้อนหินใส่ปลาอะไรแบบนี้ จนปลาตายไปหลายตัว แล้วรู้อะไรไหมครับ พอคุณครูอ่ะนะขอโทษนะอันเนี้ยผมได้ยินจากปากคุณครูอีกทีนึงเขาบอกว่าพอคุณครูน่ะเขาตักเตือนเด็กที่ เอาก้อนหินไปโยนใส่ปลาไม่ได้อ่ะคุณครูก็เลยเรียกตำรวจอ่ะให้ตำรวจอ่ะมาตักเตือนเด็ก ใช่ สุดท้ายเป็นไงก็เลยหงอยเลย ผมฟังแล้ว มันก็ถูกของเขานั่นแหละใช่ ไปแกล้งสัตว์ไม่ดีก่อน แต่ผมไม่เคยทำแบบนั้นอยู่แล้ว ถามว่า กิจวัตรประจำวันพอผมอยู่ที่โรงเรียนนี้มีอะไรบ้างก็มี ไปซื้อของจากโรงอาหาร จากนั้นก็เอามาให้ปลากิน เออหรือไม่ก็ กินเองอะไรแบบนี้
อยู่บ้านสบายใจแล้ว
นะ
นอกบอก
<laughs> เมื่อกี้คุณครูเขาเรียกผมว่าน้องมาทำอะไร <laughs> ผมก็มาบอกว่าผมมาเป็นศิษย์เก่าผมมาที่นี่ใช่ไหมครับคุณครูเนาะ ผมเป็นศิษย์เก่าใช่ กิจวัตรประจำวันตอน8 โมงก็กินนมโรงเรียนนะครับผมใช่นมโรงเรียนถามว่ารสชาติดีไหมก็มันก็ดีใช่ดีมากๆนมโรงเรียน
คนเดียว
นะ
ที่
โอเค โอเคจบแล้วนะผมแค่นี้ ไม่มีอะไรนะผม ก็มีเท่านี้แหละ เมื่อก่อนนะ อิสลามกับไทยพุทธนะก็สามารถที่จะ กินอาหารร่วมกันได้นะครับผม ใช่ตอนนานแล้วแหละตอนที่ผมยังอยู่ป.1 ป.2 แต่พอต่อมานี่คือก็กินไม่ได้แล้ว <laughs> คือแยกกินแล้ว เอ้ยใช่จริงๆนะผมเป็นคนอิสลามแต่ไม่เป็นไร ตอนนั้นก็เป็นบ่อปลานะครับผม บ่อปลา3บ่อปลานั่นน่ะ ตอนนี้ถามว่ามีปลาอีกหรือยังก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย โอเค จ้าคุณน้อง ครับคุณครูผมขอกลับก่อนนะ พอดีผมถ่ายลง YouTube เป็นศิษย์เก่า โอเค บ๊ายบายนะครับผม